ต้นไม้ไข่ไม่งามเพิ่งรู้ใช้สิ่งนี้ค่ะ คือฮอร์โมนไข่สูตรนี้เข้มข้นมากไข่หนึ่งฟองตอกใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยสิ่งนี้ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนโต๊ะค่ะระเบิดตาดอกตึมดอกเร่งผล ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังที่มีทอริน3ฝา น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะตามด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะตามด้วยกะปิมีสารไคโตซานระเบิดรากตึมเร่งดอกเร่งผล แก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างด้วยกะปินะคะ ตามด้วยเปลือกไข่ด้วยสิ่งนี้ค่ะไล่แมลงด้วย ก็คือน้ำกระเทียมที่แม่ก้อยตำพริกใส่ลงไปด้วยนะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นสูตรนี้ไล่แมลงครบจบในสูตรเดียวทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยหรือจะหมักไว้3วัน7วันได้เหมือนกันนะจ๊ะเสร็จแล้วต้นไม้ไข่ไม่งามทำสูตรนี้ไว้ใช้ติดบ้านเลยค่ะสูตรแบบเร่งด่วนใช้1แก้วต่อน้ำ10หรือ20ลิตรสำหรับเพื่อนท่านไหนหมักไว้นะคะ ใช้ลดลงนะ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20ลิตร ด้วยน้ำยาล้างจาน2ช้อนโต๊ะเป็นสารจับใบแล้วค่ะราดลดลงไปเลยม่วงแม่ก้อยกระปุกไว้ในเข่งนะคะมะละกอพริกมะเขือมะนาวม่วงดกเต็มต้นดอกละดอกไม่ร่วง